สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงกับกระแสต่างประเทศวันนี้นะคะ มีความเคลื่อนไหวของตำแหน่งผู้รักษาประตูมาฝากกันด้วยค่ะ emilianomartínez นะคะ โอ้โห มีข่าวว่าตอนนี้ก็คือยินดีที่จะย้ายร่วมงานกับ manchester united นะคะ ก็ลักษณะที่ว่าเขารับรู้อยู่แล้วว่าแมนยูนั้นต้องการมีความสนใจในตัวเขา แต่ทีนี้คือ ตัวอ็องเดร โอนาน่าเองเนี่ยก็ไม่ได้จะออกจากทีมนะคะ เพราะว่าตามที่รายงานกันไปว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยทางเอเย่นของโอนาน่ามีการเข้าไปพูดคุยกับบอร์ดบริหาร แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าโอนาน่าเองเนี่ยจะไม่ได้ย้ายออกถึงแม้ว่าแมนยูต้องการที่จะหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเพื่อขับเคี่ยวตำแหน่งก็ตาม ทีนี้ในส่วนของ emilianomartínez เนี่ยแผนของเขาก็คือซัมเมอร์เนี้ยเขาจะย้ายออกจากแอสตันวิลล่านะคะ เกมสุดท้ายที่เล่นกับวิลล่าก็มีหลั่งน้ำตาเล่นในบ้านนะ ก็หลั่งน้ำตาแบบเหมือนร้องไห้เป็นการอำลาไปแล้วเป็นสัญญาณบอกแบบนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของการติดต่อเบื้องต้นระหว่างนักเตะกับ manchester united เนี่ย ตอนนี้คือรอว่าแมนยูจะทำอย่างไรกับดีลนี้เหมือนกัน คือ ฝั่งมาร์ติเนสเองก็ไม่ได้มีแค่แมนยูที่สนใจนะคะ ก็ยังมีอีกหลายทีมที่แบบอยากจะดึงเข้าไปร่วม แต่ประเด็นคืออย่างมาร์ติเนสถ้ามาเนี่ยเขา ก็เป็นการันตีเนาะเป็นเครดิตแชมป์โลกนะคะ แล้วก็ถือว่าฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาในการเซฟ ถ้าพูดกันปอนต่อปอนอาจจะเซฟดีกว่าโอนาน่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการมาอยู่แมนยูเนี่ยก็ต้องการันตีมือหนึ่งให้กับเขา อย่างโอนาน่ากับบายินดีเนี่ย บายินดีแทบจะไม่มีผลอะไรเลย เพราะว่าโดยส่วนมากเราเห็นโอนาน่า บายินดีได้ลงเล่นบอลถ้วยแล้วก็เจ็บไป แล้วก็มีเกมในพรีเมียร์ลีกที่เจอกับนิวคาสเซิลใช่ไหมคะ โอนาน่าเนี่ยอายุ 29 ปี รับค่าเหนื่อย 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ปอว่ามันก็อาจจะตลกนิดนึงถ้าหากว่าเก็บโอนาน่าไว้แล้วเซ็นมาร์ติเนสมา ซึ่งมาร์ติเนสเนี่ยรับค่าเหนื่อยประมาณ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะคะ แล้วเขาก็ถ้าถามเรื่องอายุโอเคในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่งที่เซ็นผู้รักษาประตูอายุ มากได้อยู่คือ emilianomartínez ประมาณ 32 ปีนะคะ ในอดีตแมนยูก็เคยมีเซ็นพวกโกที่อาจจะอายุมากหน่อยอย่างฟันเดอร์ซาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้มันเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยด้วย เพราะว่าแมนยูเองก็อยากจะปล่อยตัวอื่นๆ เพื่อไปเสริมกองหน้าต่อถ้าสมมุติว่าแล้วเสร็จจากดีลของเอมโบโมนะ ซึ่งเอมโบโมตอนนี้ก็ยังเป็นนาฬิกาทรายอยู่นะคะ แต่ตอนนี้มันเท่ากับว่าคือยังปล่อยใครไม่ได้เลย แล้วตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีข่าวกับ emilianomartínez เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีในมุมที่ว่านักเตะอยากจะมาสนใจอยากจะมาอยู่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของตัวเลขเนี่ยปอก็ยังมองว่ามันมีความยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าโอนาน่าก็ชัดเจนว่าเฮ้ยอยากจะสู้เพื่อตำแหน่งต่อ อันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดู step ต่อไปว่าแมนยูจะจัดการกับประเด็นนี้ยังไง ส่วนดีลอื่นๆยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีข่าวจากเดอะซันอัปเดตนิดนึงแล้วกันเขาบอกว่า 4 นักเตะที่ จะไม่ได้ pre-season ด้วยเนี่ย จะมีมาคัส แรชฟอร์ด กานาโช แอนโทนีแล้วก็ซานโชนะคะ ก็เป็นแก๊งๆที่เตรียมจะอำลาทีม เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าแมนยูเนี่ยจะมีเกมที่สหรัฐอเมริกานะคะ กับการ pre-season ก็จะเจอกับเวสต์แฮมที่นิวเจอร์ซีย์วันที่ 26 กรกฎาคม แล้วก็จะมีไปเจอบอร์นมัธที่ชิคาโกวันที่ 30 กรกฎาคมนะคะ เจอกับเอเวอร์ตันในแอตแลนตาแล้วก็จะมีโปรแกรมที่เปิดฤดูกาลเจอกับอาร์เซนอลต่อเลย เพราะว่าตอนนี้เอาปอว่าสิ่งสำคัญคือแมนยูจะปล่อยผู้เล่นออกไปได้มากแค่ไหนนั่นแหละ มันก็จะมีผลต่อการที่เราจะดึงนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมนะคะ นี่คือทั้งหมดของโอปอล์ all in ในวันนี้ค่ะ